สบายดีทั่วไทย
ช่วงถึงไหนถึงกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสบายดีทั่วไทยมาแล้วจ้าซึ่งวันนี้พ่อหนุ่มอารมณ์ดีป๋าเอกอาสยามก็ยังคงรับหน้าที่พิธีกรพาคุณผู้ชมทัวร์กันที่ภาคอีสานที่เมืองเสียงแคนดอกคูณนั่นก็คือจังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็สนุกสนานม่วนซื่นกันสุดๆเลยละครับแต่วันนี้ป๋าเอกจะพาไปลุยที่ไหนกันบ้างตามไปชมกันเลยครับ
ตรงนี้แหละครับโอเคครับโอ้โห สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับกลับมาจะเจอกับผมครับป๋าเอกในรายการสบายดีทั่วไทยรายการท่องเที่ยวแบบชิลๆสบายๆทางช่องสบายดีทีวีวันนี้ผมยังพาคุณผู้ชมนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยครับ เห็นด้านหลังผมวัดไชยศรีต้องบอกว่าเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆและที่สำคัญครับสถาปัตยกรรมนั้นแปลกหูแปลกตาและสวยสดงดงามมากๆครับ
แหมเปิดรายการวันนี้ด้วยวัดเก่าแก่และทรงคุณค่าแบบนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเยี่ยมไปเลยครับป๋าเอกครับ
คุณลุงครับเข้ามาก่อนอุ้ยขี้อายครับคุณผู้ชมต้องบอกคุณผู้ชมว่าคุณลุงคนนี้เนี่ยนะครับมีความสำคัญต่อวัดแห่งนี้มากๆนะครับคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรครับ
พ่อสุ่มสุวรรณวงศ์ปราชญ์ชาวบ้านกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดและก็เป็นมัคคนายกอยู่ที่วัดไชยศรีนี่แหละครับ
ถามถึงประวัติวัดแห่งนี้ก่อนก่อตั้งมานานหรือยังครับ
วัดนี้ก็ตั้งมาตั้งแต่โบราณโบราณเดิมๆมันจะอยู่ที่โรงพยาบาลสุขภาพนี่ที่ติดกับวัดนี่แหละ
ครับ
ก็เลยมามันที่ตรงนั้นมันเล็กไปก็มีที่ตรงนี้มันกว้างใหญ่กว่าอะไรหลวงพ่อมันเลยย้ายวัดออกมาอยู่ที่นี่
อ๋อ คุณผู้ชมครับวัดไชยศรีแห่งนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของศิลปะในเรื่องของจิตรกรรมมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเลยเดี๋ยววันนี้ผมรบกวนให้คุณพ่อนะพาผมไปดูเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังหน่อยเขาบอกว่าสุดยอดมาก นี่คุณตาเขาห้ามสุภาพสตรีขึ้นนะตายแล้วผมจะขึ้นได้ยังไงล่ะฮะนี่ก็ขึ้นไม่ได้ล่ะฮะ อุ้ย
คนเป็นผู้ชายก็ขึ้นได้
อุตส่าห์แอปมาตั้งนานโอ้โหจะมาหลุดเอาวันนี้เนี่ยนะแอปไว้หน่อยก็แล้วกันนะป๋าเอกนะ
แล้วเพราะอะไรล่ะครับคุณลุงเขาถึงห้ามสุภาพสตรีขึ้นนะครับ
ก็ตั้งกับโบราณโบราณมาหลวงปู่ท่านสร้างเป็นโบสถ์มหาอุดมหาอุดนี่คือมันจะใส่เครื่องรางของขลังไว้นี้ถ้าผู้หญิงขึ้นมาอยู่บนเศียรพระพุทธรูปเหมือนพระพุทธเจ้ากลัวผู้หญิงจะเป็นกรรมไปกรรมนี่ถ้าติดตัวไปแล้วมันจะทำมาค้าไม่ขึ้น
โอ้โหคุณลุงครับเท่าที่ผมนั่งมองไปรอบๆพระอุโบสถแห่งนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นพระอุโบสถเก่าที่สร้างเมื่อปี 2400 กว่าใช่ไหมฮะ
ครับการสร้างเมื่อก่อน วัสดุทั้งหมดนี่ล้วนแต่เป็นของพื้นบ้านนี่
ครับ
หลวงปู่ท่านรวมกับผู้เฒ่าผู้แก่คนในชุมชนนี้เนี่ยจัดหามาไม่มีของที่ซื้อมาแม้แต่นิดเดียว
สงสัยนิดนึงว่ารูปจิตรกรรมฝาผนังเนี่ย แนวคิดนี่มาจากไหนครับเพราะว่าผมดูแล้วแปลกมากไม่เหมือนกับที่อื่นเลย
อีสานก็เรียกฮูบแต้บ สิมอีสานนี่เป็นนิทานพื้นบ้านแต่มันมีอรรถรสเรื่องในพระพุทธศาสนานี่มีสิ่งสำคัญอยู่ทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีการประพฤติการปฏิบัติตัวอะไรอย่างนี้
ครับ
ของชาวบ้านชาวเมืองเมื่อก่อนเขาปกครองกันแบบไม่ใช้กฎหมายปกครองเราอยู่ร่วมกันนี่มี ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนี่เป็นข้อกฎเกณฑ์ให้อยู่รวมกันแบบสามัคคีเป็นวัฒนธรรมอันดั้งเดิมจริงๆครับ
คุณพ่อครับผมถามนิดนึงว่านอกจาก บริเวณของพระอุโบสถนะโบสถ์เก่าแล้วเนี่ยภายในวัดมีจุดไหนที่น่าสนใจอีกครับ
ก็มีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านครับเพราะว่าเครื่องใช้สอยตั้งกับโบราณโบราณจะอยู่นั่นทั้งหมด
โอ้โห เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับใครที่ได้มาเยือนที่จังหวัดขอนแก่นอย่าลืมครับ มานมัสการนะครับที่วัดไชยศรีแห่งนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ ได้เวลามอบโชคกันแล้วนะครับ ในช่วงของดูสบายดีทีวีมีรางวัลพร้อมแล้วไปหาผู้โชคดีกันดีกว่าครับ
ใช่เลยครับป๋าหลังจากชื่นชมความสวยงามและทรงคุณค่าแล้วก็ถึงเวลาไปมอบโชคให้กับคุณผู้ชมกันบ้างครับ
ช่วงดูสบายดีทีวี มีรางวัล
โอ้โหจานดาวเทียมเต็มไปหมดเลยอุ้ยเอาละครับคุณผู้ชมครับก็มาถึงช่วงดูสบายดีทีวีมีรางวัลนะครับก็จะเป็นช่วงที่ผมมามอบโชคให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับผมพยายามดูอยู่ว่าบ้านไหนเปิดช่องสบายดีทีวีอยู่แต่เป็นไปได้เนี่ยอยากได้สาวๆนะขาวๆอวบๆอึมๆนะป๋าชอบ ไปดูดีกว่า
ถูกต้องครับเพียงแค่คุณผู้ชมกำลังชมช่องสบายดีทีวีซึ่งก็เพียงแค่กดไปที่ช่องหมายเลข9เท่านั้นก็รับรางวัลกันไปเลยเราไปลุ้นกันครับว่าที่บ้านนี้กำลังชมช่องสบายดีทีวีกันอยู่หรือเปล่า
โอ้โหสวัสดีครับก่อนอื่นสวัสดีชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ก้อยค่ะ
ปกตินี่ดูทุกวันป่ะครับ
ดูทุกวันค่ะ
เหรอฮะทำไมถึงชอบดูครับพี่
เพลงเขาเยอะ รายการเขาเยอะดีค่ะ
รายการที่พี่ชอบมากที่สุดรายการอะไร
บันเทิงมื้อเที่ยงค่ะ
ตั้มกวางเล่าข่าวบันเทิงแสดงว่า
<laughs> ก็ประมาณนั้นละค่ะ
ชอบไปยุ่งเรื่องกอสซิปเรื่องดาราอะไรพวกนี้ใช่ไหม
นิดหน่อย
แหมแบบนี้ไม่นิดหน่อยแล้วมั้งครับพี่ก้อยท่าทางจะชอบมากๆซะด้วยจริงไหมครับ
เรื่องของเพลงพี่ก้อยชอบเพลงของใครมากที่สุด
เพลงของจ๊ะค่ะ เขาสนุกดี
ผมอยากให้พี่ก้อย
ค่ะ
sample ให้ผมสักนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ เห็นนางเงียบๆกิ๊กเพียบนะคะ เห็นนางเงียบๆนางฟาดเรียบระวังไว้นะ
ค่ะ
โอเคไหม
โอเคครับถ้าร้องเพลงได้ก็แสดงว่าชอบจริงๆอย่างนี้ก็รับรางวัลไปเลยครับ
พี่ก้อยครับไหนๆเราก็เป็นครอบครัวสบายดีทีวีแล้วผมขอมอบครับของรางวัลจากสบายดีทีวีครับมอบให้พี่ก้อยเลย
สบายดีทั่วไทย